สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีตุลทุกคนทุกท่านนะคะ อยู่กับช่องหมอหนิงTarotนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงของชาวลัคนาราศีตุลในครึ่งปีหลังนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายนนะคะ การดูเป็นการดูโดยรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างโปรดเก็บแต่พลังงานดีๆกลับไปนะคะ ดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ขออนุญาตเป็นตัวแทนชาวลัคนาราศีตุลในการเลือกไพ่10ใบนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ High Priestess คุณอาจจะอยู่ในอารมณ์ที่ขึ้นขึ้นลงลงก็ได้ในช่วงนี้ หรือชาวธาตุลมเป็นคนที่ลึกลับอยู่แล้ว เป็นคนที่ทำอะไรตามใจตัวเองตามอารมณ์อะค่ะ Justice โอ้ชาวลัคนาราศีตุลขึ้นมาเลย ความยุติธรรม คุณเป็นตัวเองที่ energy คืออยากทำอะไรก็ทำ มันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะได้ทำ อาจจะในเรื่องของกฎหมาย คดีความหรือ เป็นเรื่องที่คุณต้องได้รับความยุติธรรมก็ได้ Strength ความอดทน สิ้นสุดความอดทนแล้วเนาะ Two of Wands ก่อนหน้านี้คุณน่าจะมีเป้าหมายบางสิ่งบางอย่างที่อยากจะทำเนาะ Five of Swords แต่เจอในเรื่องของการโดนบั่นทอน การโดนหักหลังหรือ เหมือนคุณต้องตัด ใครออกจากชีวิต หรือมีในเรื่องของอารมณ์ที่โกรธเกรี้ยวโมโห พร้อมที่จะปะทะ คุณอยู่ในอารมณ์ที่อยากจะ move on กับบางสิ่งบางอย่าง หรือ move on มาแล้วก็ได้ในเรื่องของ จิตใจ Nine of Swords The Death เด็กถือถ้วย สามไม้เท้า จากไพ่ที่ขึ้นมานะคะ มีไพ่ Major Arcana ก็คือมี Strength มี Justice มี High Priestess แล้วก็ The Death มันจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิตของคุณเพิ่งครึ่งปีหลังนี้คุณจะ สูญเสีย ใครบางคนเหมือนต้องตัดใครบางคนออกจากชีวิต ด้วยความที่แบบ ความใจร้อนหรือ คือชาวลัคนาราศีตุลเป็นคนใจร้อนอยู่แล้วเนาะเป็นคนใจร้อนคิดเร็วทำเร็วทำตามใจตัวเองทำตามอารมณ์ของตัวเอง เป็นธาตุลมอะค่ะ ขึ้นไวลงไว ไปไปมามา <laughs> อารมณ์แบบขึ้นลงขึ้นลงเร็วมาก คุณอยู่ใน energy ที่ High Priestess อะค่ะ เป็น อะไรที่แบบใช้จิตวิญญาณ คุณจะมีเซนส์สัมผัสที่แรงมากๆ อะไรที่ ผิดอะไรที่ถูกคุณรู้หมดเลย คุณจะสามารถแยกแยะคนที่ทำไม่ดีกับคุณ หรือมันจะมีสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่า มันยุติธรรมสำหรับคุณ อาจจะเป็นในเรื่องของงาน อาจจะเป็นในเรื่องของความรักก็ได้ที่มันจะเกิดขึ้น มันจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ครึ่งปีนี้มันจะมีทั้งการเริ่มต้นใหม่ แล้วก็การจบบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของคุณนะคะ แต่คุณเป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณจะ รู้ว่าคุณควรวางแผนอะไรในครึ่งปีหลังนี้ พื้นฐานพื้น ดวงของคุณ คุณเป็นคนที่แบบ มองการไกลนะ ในเรื่องของงานของคุณ เป็นคนที่ทำงานเก่งมาก แล้วก็อยู่ในโหมดของ คือยอมหักไม่ยอมงอ เป็นคนที่ถ้าโมโหก็โมโหร้ายอ่ะ คุณเป็นคนที่มุ่งมั่นทำอะไรทำอย่างตั้งใจ แต่บางครั้งด้วยความที่อารมณ์คิดเร็วทำเร็วเนาะ มันก็เกิดการสูญเสียได้ อาจจะสูญเสียเพื่อน สูญเสียคนรอบข้างด้วยคำพูดที่รุนแรงหรือ ด้วยความที่ว่าใช้แต่อารมณ์ ในครึ่งปีนี้มันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ คุณจะต้องใช้ในเรื่องของตรรกะเหตุผลหรือ อะไรที่คุณคิดว่ามันถูกต้อง คุณควรรักษาไว้ มันจะมีเรื่องดีๆเข้ามานะคะ แล้วก็เป็นครึ่งปีที่คุณจะวางแผนชีวิตได้ แล้วก็ไปในทิศทางที่ดี เดี๋ยวขอเจาะลึกดูในเรื่องของการงานของคุณนะคะ การงานของคุณในครึ่งปีนี้จะเป็นอย่างไร ก่อนหน้านี้คุณน่าจะมอง กับงานที่สอง กับ การวางแผนงาน จากที่ คือเหมือนคุณกำลัง balance สิ่งที่ทำอยู่ อาจจะเป็นงานที่คุณกำลัง balance อยู่ ในเรื่องของ คนก็ได้ คุณรู้สึกว่า ในที่ทำงานคุณอาจจะไม่มีความ balance คือมันไม่มีความถูกต้อง คุณรู้สึกคุณน้อยใจ มันมีอารมณ์ของความน้อยใจ ทำไมคุณไม่ได้อย่างนั้น ทำไมคนอื่นได้อย่างนั้น อะไรแบบนั้นนะคะ มันจะมีน้อยใจเกิดขึ้น คุณก็ทำดีเหมือนคนอื่น ทำเท่าคนอื่น ทำไมคุณไม่ได้เหมือนคนอื่น อะไรประมาณนี้ เหมือนคุณน้อยใจเนาะว่าทำไม ก็ทำดีแล้ว แล้วก็อดทนทุกๆอย่าง ทำดีทุกอย่าง ทำไมไม่ได้ดีอะไรประมาณนี้ คุณเป็นคนที่ให้ใจคนนะ เป็นคนที่เปิดโอกาส แต่ บางครั้งโอกาสคุณก็ให้ไปผิดคนอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่างานของคุณเป็นอย่างไรอีก สองไม้เท้าขึ้นมาอีกแล้ว มีโอกาสที่คุณจะได้ไปต่างประเทศ หรือมีโอกาสที่คุณจะ รอคอยกำลังรอคอยงานอะไรอยู่ รอคอยโอกาสที่จะได้งานดีๆ มันจะมีเข้ามานะคะ Nine of Cups มีโอกาสดีๆเข้ามาในเรื่องของงาน เป็นสิ่งที่คุณคิดมาแล้วว่าดีที่สุด The Hermit คือได้งานที่ตัวเอง เชี่ยวชาญ เป็นสายงานที่คุณรักอะไรประมาณนี้ก็ได้ Nine of Cups The Tower จะมีการจะได้ทำงานที่คุณรัก แล้วก็จะได้แบบปุบปับฉับพลันด้วย เป็นครึ่งปีที่คุณจะได้สิ่งที่คุณควรได้ก็คือได้งานที่คุณรักคุณชอบ หรือเป็นงานที่ทำให้คุณได้เติบโตในเรื่องของ การงานได้ขยับขยาย ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือ คุณพอใจกับงานที่ได้นี้ อาจจะวางแผนมานานแล้วก็ได้ คุณรู้สึกว่าโอเค มันเป็นสิ่งที่คุณควรได้ มันจะมีการเกิดขึ้นอย่างเร็ว ทำให้มีความสุข ทำให้ครอบครัวมีความสุขด้วย คุณจะได้ งานที่คุณรัก อาจจะเป็นงานในเรื่องของ ความสวยความงาม งานวางแผน งาน ในเรื่องของ กฎตัวบทกฎหมายก็ได้ เป็นงานที่ บางคนบางท่านเป็นงานในเรื่องของหมอดูก็ได้นะคะ คุณจะได้ทำงานตามสายงานที่คุณรัก แล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยนะคะ แล้วก็มันจะเป็นการประสบความสำเร็จแบบพลิกฝ่ามือเลยนะคะ มันจะเกิดขึ้นแบบข้ามคืนเลยก็ได้ The Tower ขึ้นคือปุบปับฉับพลันเลย ความสุขจะบังเกิด งานของคุณจะปังมากๆเลยนะคะ อดทนอีกหน่อยค่ะ Strength คือความอดทน ความสตรอง คุณเป็นคนเก่งค่ะ อดทนอีกหน่อย โอกาสดีๆกำลังวิ่งเข้ามา ครึ่งปีนี้คุณจะได้ รับในเรื่องของข่าวดีในเรื่องของงานนะคะ รออะไรไว้ในเรื่องของงานคุณจะได้นะ เหมือนคุณเป็นคนที่วางแผนเก่ง เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการเงินเป็นอย่างไร ว้าว มีความสุขความอุดมสมบูรณ์มากๆ การเงินของคุณจะดีขึ้นเรื่อยๆ ก่อนหน้านี้คุณน่าจะมีในเรื่องของอุปสรรคปัญหาหรือ เป็นค่าใช้จ่ายที่เยอะมากๆเนาะ ก่อนหน้านี้ คุณอาจจะหัวร้อนแล้วก็รู้สึกว่า มันหงุดหงิดเนาะ มันมีอาการหงุดหงิดในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่มันโอเวอร์ <laughs> หมายถึงว่า มันเยอะ ค่าใช้จ่ายเยอะ มันเป็นครึ่งปีที่ คุณพยายามสร้างเนื้อสร้างตัว มีการวางแผนที่ดี รัดกุมที่สุดในเรื่องของการ ใช้จ่ายเนาะ แล้วก็เป็นครึ่งปีที่คุณจะอุดมสมบูรณ์นะคะ คุณสามารถที่จะจัดการได้ในเรื่องของการเงิน มันจะมีเงินเข้ามาแบบต่อเนื่อง งานที่คุณทำไว้ ที่คุณดีลไว้ มันเริ่มเข้าที่เข้าทาง คุณจะรู้สึกได้ว่า คุณควรทำอะไรในเรื่องของการเงิน คุณควรลงทุนกับอะไร มันมีแบบนี้ มันเป็นเซนส์สัมผัสที่มันเป็นเซนส์ที่ถูกต้อง เหมือนคุณอ่านคนออกอ่ะ The Fool บางคนบางท่านหลุดพ้นจากปัญหาภาระหนี้สินหรือบางคนบางท่าน สบายใจขึ้นเยอะค่ะในเรื่องของการเงิน บางคนบางท่านอาจจะได้ซื้อบ้านบางคนบางท่านอาจจะได้เดินทางท่องเที่ยว ได้ใช้เงินแบบสบายใจ บางคนบางท่านอาจจะได้ลงทุนกับ สายงานเพิ่มก็ได้มีการได้ทำงานเยอะขึ้นเยอะเลย บางคนบางท่านได้กลับไปทำงานเก่าๆหรือจะได้เจอกับคนเก่าๆก็ได้เป็นเพื่อนเก่าทำงานร่วมกับเพื่อนเก่าแบบนี้ก็ได้นะคะหรือทำงานกับคนรักคู่ครองก็ได้เหมือนกับ มันเป็นช่วงที่หนุนนำกันในเรื่องของการเงินทำให้เงินปังมากๆบางคนบางท่านอาจจะได้ หนี้เก่าๆของตัวเองคืนก็ได้นะคะบางคนบางท่านแบบให้ยืมไปเนาะคุณจะได้เงินของคุณคืนนะคะ ค่ะก็ประมาณนี้ครึ่งปีหลังนี้ดีมากๆในเรื่องของการเงินนะคะ Empress ขึ้นก็คือการเงินที่มันใช้จ่ายแบบสบายใจการเงินที่แบบ มันดู abundant นะคะมัน ดูมีเงินเข้า เยอะค่ะ ค่าใช้จ่ายถึงมันจะมีเข้ามาแต่คุณก็สามารถที่จะจัดการได้มันจะ balance ได้อะค่ะในเรื่องของการเงินเนาะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของความรักชาวลัคนาราศีตุลเป็นอย่างไร ความรักก่อนหน้านี้คนโสดเจอกับการต้องเลือกกับบางสิ่งบางอย่างเลือก จะเจอคนที่ทำร้ายจิตใจคุณก็ได้คุณรู้สึกว่า อยากให้ชีวิตตัวเองมีความยุติธรรมบ้างไม่อยากให้คนอื่นมาเอาเปรียบคุณเนาะ คุณอาจจะเจอกับคนที่เอาเปรียบคุณในเรื่องของความรักหรือ เจอคนที่บั่นทอนคุณมากๆในเรื่องของความรักเป็นคนเจ้า ขี้โมโหแล้วก็เหมือนกับ คุณไม่อยากทนเนาะ ก่อนหน้านี้น่าจะจบจากเลิกลามาแล้วเพราะ The Death มันขึ้น ตอนนี้คุณเหมือนเป็นคนใหม่ แล้วก็เป็นคนที่ อ่านคนออกรู้ว่าใครมาดีมาร้ายเหมือนคุณ balance ตัวเองได้ ความรักของคุณ คุณก็เปิดโอกาสให้ตัวเองอยู่นะ อาจจะรอคอยคนจากทางไกลก็ได้ Strength อะค่ะคุณยังรู้สึกดีๆคนคนนี้อาจจะเป็นชาวลัคนาราศีสิงห์ก็ได้คนที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ The Wheel of Fortune คุณจะได้เจอกับโชคชะตาเรื่องความรัก Knight of Wands เป็นคนที่กระตือรือร้นมากๆในเรื่องของความรักเป็นคนที่พูดเก่งทำงานเก่ง เป็นคนที่คุณรอคอยค่ะ7เหรียญ High Priestess เหมือนกันเป็นคนที่คุณรู้สึกได้ว่าคนคนนี้ มันจะมีอะไรที่มันคลิกกันลงตัวเนาะอาจจะเป็นคนที่นิสัยคล้ายๆกันอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะมีความชอบแบบคล้ายๆกัน เหมือนคุณรู้สึกว่าไม่ต้องหาแล้ว กับในเรื่องของความรักเหมือนเป็นโชคชะตาที่คุณจะได้เจอกับคนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำอาจจะเป็นชาวธาตุไฟอาจจะเป็นชาวธาตุลมก็ได้ เดี๋ยวดูอีกนะว่าเขาเป็นอย่างไรนะคะ เป็นคนที่เคยผ่านในเรื่องราวความรักที่แย่ๆมา แล้วก็อาจจะเป็นคนที่จบจากเลิกลา เป็นคนที่ เหมือนกับ ผ่านความรักที่ผิดหวังมาก่อน The World อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ The Moon อาจจะเป็นชาวธาตุไฟ เป็นชาว ลัคนาราศีมีนก็ได้ เป็นคนที่เกิดวันจันทร์ก็ได้ X of Cup คนคนนี้ เขาเป็นหนึ่งถ้วย คุณเป็น เด็กถือถ้วย มีโอกาสที่คุณจะคลิกกันนะคะ คนคนนี้เหมือนเป็นคนที่ อยู่ในแสง หมายถึงว่าเป็นคนที่ มีคนรู้จัก เป็นคนที่มีคนยอมรับเขา เขาประสบความสำเร็จในชีวิตมาก่อน เขาเป็นคนที่เอาชนะกับ สิ่งที่แย่ๆในชีวิตมาได้ เป็นคนที่ อาจจะเป็นคนที่ผ่านเรื่องราวแย่ๆมา แล้วก็ เหมือนกับเขารู้สึกว่า คุณมีอะไรคล้ายๆเขา และรู้สึกว่าคุยกันแล้วรู้สึกได้ถึงความลงตัวหรือ สามารถที่จะ เข้าใจกันง่าย เหมือนกับมองตาแล้วรู้ใจอะไรประมาณนี้ ถ้าคุณเจอคนคนนี้คุณจะรู้สึกแบบนั้น ค่ะ ประมาณนี้คนโสด เดี๋ยวเรามาดูความรักความสัมพันธ์ของความ สัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นอย่างไรนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน สองไม้เท้า คุณอาจจะเจอกับความรักที่ ต้องรอเนาะ คนคนนี้อาจ จะมีบางสิ่งบางอย่างที่ ไม่เคลียร์ในเรื่องของความรัก เขาอาจจะมีคู่อยู่แล้ว หรือ มันเป็นอะไรที่แบบคุณรู้สึกเหนื่อยกับความสัมพันธ์แบบนี้ เขาอาจจะมีอีโก้อัตตา เป็นคนที่ไม่ยอมคุณเลย เป็นคนที่ชอบเอาชนะก็ได้ เป็นคนที่แบบบางครั้งก็แบบโมโหร้ายใส่คุณอะไรประมาณนี้ คือความพูดอะไรแบบ ไม่ถนอมน้ำใจคุณเลยอะไรแบบนี้ก็ได้ คุณรู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่คุณเหนื่อยมากๆ คุณอยากจะจบ คุณอยากจะให้ความสุขกับตัวเองบ้าง คุณอยากได้รับความยุติธรรม อยากได้รับความอบอุ่น อะไรแบบนี้ คุณรู้สึกว่าคุณสัมผัสได้ว่า ความรักครั้งนี้มันน่าจะไปต่อลำบาก คุณอยากจะเปิดโอกาสให้ตัวเองได้สิ่งที่คู่ควร อาจจะเป็น ความรักที่ดีกว่านี้อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่ามันมีโอกาสที่ The Death อะค่ะ จบความสัมพันธ์ ถ้าไม่ได้จบความสัมพันธ์ คุณอาจจะจบปัญหาก็ได้ กลับเข้ามาเคลียร์กันจบปัญหา แล้วก็วางแผนอนาคตชีวิตคู่ใหม่ เหมือนกับ เข้ามาเคลียร์นะ สำหรับบางคนที่ไม่ได้เลิกลากันก่อนหน้านี้เนาะ เข้ามาเคลียร์แล้วก็มันมี การได้ ให้เกียรติกันมากขึ้นแล้วก็มีความอบอุ่นในความรัก ความรักมันดูนุ่มนวลขึ้นหมายถึงว่ามันมีความสุขมากขึ้นหรือไม่ก็ช่วงนี้คุณอาจจะ พากันไปทำบุญไหว้พระ มากขึ้น เพื่อที่จะ คลี่คลายในเรื่องของปัญหาหรือไม่ก็ ทำให้อารมณ์มันดีขึ้นหมายถึงว่าทำให้ความรักมันนิ่งมัน เหมือนกับคุณพยายามทำให้เขาเปลี่ยนแปลงอ่ะ สองไม้เท้าขึ้นอีกแล้ว ความลังเล ความกังวลความลังเล ความที่คุณอาจจะคบกับคนคนนี้มานานก็ได้ แล้ว บางครั้งคุณก็รู้สึกว่าการยอมเขามันทำให้คนคนนี้ เป็นความเคยชินเขาไม่รู้หรอกว่าเขาทำให้คุณมีความรู้สึกไม่ดีทำให้คุณแบบบั่นทอนจิตใจคุณมากๆพอเหมือนคุณ ต้องพูด ทุกๆอย่างออกไปหมด มันก็เลยมีความชัดเจนเขาอาจจะ พอมารู้สึกตัวก็คือ ไม่ได้แล้วเขาต้องมีการเปลี่ยนแปลงเขาต้องให้ความอบอุ่นคุณบ้างหรือไม่ก็ให้ความชัดเจนว่าจะเอายังไง มันจะมีการเริ่มต้น ครั้งสำคัญในชีวิตของคุณอาจจะไม่ได้จบจากเลิกลาแต่อาจจะมีการเคลียร์กันครั้งใหญ่เลย แล้วความรักของคุณ กำลังดีขึ้นคุณอาจจะมีการวางแผนหรือ มีโอกาสที่จะ มีความสุขมากขึ้นในความรัก เขาอาจจะดูนิ่งขึ้นหรือคุณอาจจะดูนิ่งขึ้นความรักมันดู ไม่มีความใจร้อนกัน ไม่มีในเรื่องของอารมณ์ที่ร้ายๆใส่กันอะไรประมาณนี้ค่ะ มันเป็นโชคชะตา คุณอาจจะ ก่อนหน้านี้คุณน่าจะเจอบททดสอบจาก จักรวาลก็ได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้เหมือนกำลังสลายวิบากกรรมของคุณทั้งคู่เนาะมันถึงเวลาที่ความรักของคุณจะได้เจอกับความรักที่มัน มีความสุขสักทีเหมือนสลายวิบากกรรมแล้วตอนนี้ต่อจากนี้ ถ้าคุณยังอยู่ด้วยกันความรักที่ไม่ชัดเจนก็จะชัดเจนแล้วก็ เป็นความรักที่เป็นคู่แท้ กันและกันสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขา เหมือนกับให้คุณ มาสลายวิบากกรรมกันก่อนอะไรประมาณนี้ก่อนที่จะมีความสุขร่วมกันอะไรประมาณนี้นะคะจากไพ่ที่ขึ้นมาเนาะ Hierophant กับ The Wheel of Fortune เดี๋ยวเรามาดูความรักของคนมีคู่เป็นอย่างไรคะ ความรักของคนมีคู่ โอ้ Judgment ถึงเวลา คุณจะได้รับคำตอบกับบางสิ่งบางอย่างคนคนนี้จะรู้ใจตัวเอง ก่อนหน้านี้คุณน่าจะเจอสถานการณ์ที่ จะเอายังไงดีกับชีวิต จะไปจะอยู่อะไรแบบนี้มันเกิดอาการลังเล คุณรู้สึกว่าอยากจะตัดคนคนนี้ออกจากชีวิตหรือ คือบางครั้งคุณก็เหนื่อยกับคำพูด เหนื่อยกับการกระทำเหนื่อยกับอีโก้อัตตาอะไรต่างๆนานาที่คุณเจอกับคนคนนี้เนาะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ไม่เคยยอมคุณเลย ถึงเขาจะผิดเขาก็ไม่เคยยอมคุณเลย หรือ มันเป็นอารมณ์ ร้อนใส่กัน ไม่ยอมกัน ชอบเถียง ชอบทะเลาะอะไรประมาณนี้ คุณรู้สึกว่าเหนื่อยอยากจะจบปัญหา ถ้าบางคนบางท่านมีการเคลียร์กันเกิดขึ้น มันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น คุณจะได้ใช้หัวใจในเรื่องการ คุณจะได้ใช้ความรักความรู้สึกกันมากขึ้น มันจะได้รับความเท่าเทียมในเรื่องของความรัก มันจะมีโอกาสได้ปลดปล่อยกับสิ่งที่ อดทนมานานเนาะ ถึงเวลาที่ คุณจะหมดวิบากกรรมซึ่งกันและกัน คนคนนี้อาจจะลดอีโก้อัตตาของตัวเองลง มันมีความรักที่มัน ต้องกลับเข้ามาคุย หรือ ถ้าบางคนบางท่านมีโอกาสที่จะแบบ ไม่เอาแล้วไม่ไหวจริงๆ มีโอกาสที่จะจบจากเลิกลาสูงมาก The Death มีโอกาสที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ถึงเวลาที่จะปลดปล่อยกับสิ่งที่เป็นความทุกข์ เหมือนคุณเป็นคนใหม่ เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง คุณอาจจะไปโฟกัสในเรื่องของการงาน พยายามทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินก็ได้ มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาจีบ ด้วย หรือไม่ก็เป็นโอกาสดีที่ทำให้ ตัวเองมีความรู้สึกดีๆ เหมือนกับทำให้ใจตัวเองฟูขึ้น คุณอาจจะผิดหวังมานานแล้วหรือเหนื่อยมานานแล้วก็ได้ กับความสัมพันธ์ชีวิตคู่เนาะ คุณจะได้รับความยุติธรรม คุณจะได้รับความสุข เหมือนเป็นสิ่งที่คุณควรได้รับ ถ้าบางคนบางท่านไม่ได้จบจากเลิกลา คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในเรื่องของความรัก ถ้าคู่ของคุณเขาตกผลึกบางสิ่งบางอย่าง เหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ไปกระตุ้นบางสิ่งบางอย่างให้เขารู้ตัวว่า คุณจะต้อง หมายถึงว่าเขาจะต้อง เปลี่ยนแปลง เพราะว่าถ้าไม่เปลี่ยนแปลงแล้ว ความรักที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาจะหายไป เหมือนเขาตื่นรู้บางสิ่งบางอย่าง มีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างที่เข้าไปกระตุ้นเขา ทำให้เขารู้จักคำว่าขอโทษ ถ้าเขาทำผิดเขาจะมาขอโทษคุณ แล้วก็ คุณอาจจะดีลกับชาวลัคนาราศีตุลเหมือนกันก็ได้ มันเป็นอะไรที่เท่าเทียม มันจะมีความรักที่เท่าเทียมกัน แล้วก็เหมือนปรับความเข้าใจกันได้ ปรับสมดุลเข้าหากันอะไรประมาณนี้ มันมีความรักที่ มันไปต่อได้สำหรับคนที่ไม่ได้จบจากเลิกลา ก็จะจบปัญหาเนาะ สำหรับคนที่จบจากเลิกลา ก็มีโอกาสที่คุณจะได้เจอความรักครั้งใหม่ จากที่ทำงานก็ได้ จากการไปไหว้พระก็ได้ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวลัคนาราศีเมษก็ได้ หรืออาจจะเป็นชาวลัคนาราศีตุลด้วยกันก็ได้ มันเป็นโอกาสที่คุณจะได้รับความรักจริงๆ เป็นความรักที่มันเท่าเทียมกันเนาะค่ะ ก็มี2ประเด็นเนาะ เพราะว่าไพ่มันจะอ่านได้หลายๆแบบนะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมา หมอนิงเห็นเป็นแบบนั้นนะคะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกหรือแนะนำอะไรคุณคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกหรือแนะนำอะไรคุณ ชาวลัคนาราศีตุลในครึ่งปีหลังนี้ Change Course คุณจะได้เจอกับทางออก คุณจะได้เจอกับกุญแจที่จะแก้ปัญหา คุณจะ เหมือนกับ คุณจะตื่นรู้ คุณจะรู้สึกได้ หรือคุณจะรู้ว่าคุณควรแก้ปัญหายังไงในชีวิต หรือปัญหานั้นมันจะค่อยๆแก้ได้ไปทีละเปราะ เหมือนกับอย่ากังวลกับมันอะไรประมาณนั้น Realist ประเมินใหม่ เหมือนคุณจะได้เจอทางเลือกใหม่ๆให้กับตัวเอง Possibility ความเป็นไปได้ Peace หน้ากาก ความสงบ Success โอ้ บางคนบางท่านถ้าเจอปัญหาในครึ่งปีหลังนี้มันจะมีการได้ เหมือนกับถูกปลดปล่อยจากปัญหา คุณจะเจอกับทางออก คุณจะได้เส้นทางที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิต จะมีในเรื่องของ Success ในเรื่องของความสำเร็จนะคะ Success คือความสำเร็จ คุณจะได้รับการเซอร์ไพรส์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะได้รับความสำเร็จที่ ทำให้คุณมีเงิน มีงานที่ดี มีเงินที่ดี มีคู่ที่ดี แล้วก็คุณจะได้รับความสุขความสงบ เป็นครึ่งปีหลังที่ คุณจะได้รับ ความสุขเยอะขึ้นจากก่อนหน้านี้ที่มันเหนื่อยมากๆเลยเนาะ ไพ่มันขึ้นมาแบบดีมากๆนะคะ สามไม้เท้าคุณจะได้รับการเปลี่ยนแปลงที่ดี แล้วก็ มันจะได้ขยับขยาย บางคนบางท่านการงานของคุณจะมีการได้มองการไกลได้ลงทุนได้ขยับขยายงานคุณ บางคนบางท่านได้ไปต่างประเทศเลยนะคะ สามไม้เท้า เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีมาก เป็นครึ่งปีหลังที่ดีมากสำหรับคุณนะคะ ค่ะ ก็ประมาณนี้ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามชมรับฟัง ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องหมอหนิง แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักให้กับหมอหนิง support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทางนะคะ